สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางติดตั้งโคมโป๊ะกลมนะครับโป๊ะกลม LED อะไรไมลอนนะครับ โมเดลอะไร เอ็ม ซี ขีดสองสามศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นหลอด LED นะ LED ดี ก็ใส่ขึ้นมาแล้วเจาะยึดไว้แล้วนะครับประมาณนี้ตรงกลางนะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับ โคมนี่ประมาณนี้ครับ ให้ท่านหมุนนะครับหมุนชุดนี้ หมุน ก็จะมีล็อกนะครับ LED นะครับพร้อมหลอดแล้วนะ อืม ให้ออกไม่ออกเลย จะมีล็อกเข้าอยู่นะครับ ล็อกให้ออกไม่ออกนะครับ อืม ออกไหมเนี่ยโอเค ต้องจับบีบๆนิดนึงนะครับ เบานะครับเบาเบาพลาสติกนะมีบ่าล็อกนะฮะ ประมาณนี้ตัวนี้ ต้องการใช้ลูกเต๋านะเอาเต๋าออกนะครับ ก็จะมีต่อ สายอยู่ที่ได้ไม่ต้องพันเทปนะครับ ประมาณนี้เต๋าออกก็ตัวนี้ เป็นหม้อแปลงนะครับ อินพุตนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองถึง สองร้อยหกสิบห้าโวลต์นี่เป็น เอ ซี นะครับ เอ ซี ห้าสิบเฮิร์ตซ์หกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ Output ยี่สิบสี่โวลต์ถึงแปดสิบโวลต์ ดี ซี นะครับ นี่ครับ ดี ซี นะครับ เห็นว่านะครับ เกียร์ปล่อยเลยเลย ไม่เกียร์ปล่อยให้ไม่เอ่ย หาน็อตนะ อ๋อโอเคครับเกียร์ปล่อยให้นะครับ สามตัวพกสามตัว นี่ครับเจาะไว้แล้วนะครับอันนี้พุก น่าจะพุกเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า กดติด ไม่วางไป ก็ต้องเสียบสายนี้เข้าก่อนนะครับ เอาลองที่สายเข้านะครับ เสียบเข้าไปค่อยๆเบาๆนะครับ ก็คงต้องวัดสายเอานะครับ โคมนี้มันเบาบางอยู่แล้วนะครับ ตัดไปใต้โคมนะครับ รูนิดนึงนะครับ ใส่ไฟให้ตรงกันนะครับ แล้วค่อยยึดนะครับ ยกที่บีนิดนึงนะครับ หัวคันกันนะครับ อยู่สักตัวนะครับ เบานะรุ่นนี้เบา เบามากครับ แอล อี ดี นะครับ เอาโอ้ปล่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่ตัวที่สองกันนะครับ จะได้ปล่อยโคมไฟได้นะครับ โอเค ก็หนึ่งสอง สามรู โอเค ทีนี้ก็ จัดสายนิดหนึ่งนะ อาจจะบิดนิดหน่อยนะครับ โอเคคงจะทับทับสายไฟไว้นิดหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้แหละ ตามหน้างานนะครับ โอเค ก็ต่อได้เลย ยังไงก็ เอ ซี เข้าอยู่แล้วนะครับ สายก็ใส่ตรงลูกเต๋าไปนะ ขากลางเป็นกาวนะถ้ามีกาวก็ใส่กาวได้ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยว เปิดเปิดสวิตช์ไฟหน่อยครับ
มีเลยแล้วครับ
ใกล้เคียง สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดให้
ปุ๊บโอเคก็จะสว่างวันนี้
อันนี้
ใส่ฝาครอบนะครับ
โอ้นี่ต่อหลอด แอล อี ดี เนี่ย
อ่า
สิ่งที่แปลกเลย
ฝาล็อกนะครับเสียบลงไป
แอลอี ดี
เนี่ยที่กับสิ่งเรียบอย่างเงี้ยคืออะไร
แอล อี ดี
โอเคหมุนให้ล็อกนะครับ
จุดแสงไปเยอะเลยอ่ะ
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเทียบเลย
อ่ะ สวยดีเหมือนกันอ่ะโอเคครับช่างแมวขอจบแนวทางการ
เทียบเลยเทียบเลย
ติดตั้งโคม แอล อี ดี นะครับ เป็นโป๊นะครับก็เหมือนคล้ายๆโคมสามสองวัตต์นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการติดตั้งนะครับสวัสดีครับ